อันนี้ค่ะเป็นเมนูเครื่องเคียงของคนญี่ปุ่นนะคะทำได้ง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอางาลงเลยนะคะ เอางาโรยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าแว้ก็ว่าจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เป็นเครื่องเคียงที่กินกับมิโซะซุปหรือว่าข้าวนะคะ กินได้นะคะ มีชื่อว่าผักปวยเล้งนะคะ กับแครอทคลุกงานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีผักปวยเล้งนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาขาวค่ะ แล้วก็ทูน่านะคะปลาทูน่าในน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็น้ำตาลโชยุ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแครอทนะคะ ให้เป็นเส้นกันนะคะ แครอทนี่นะคะน้าแวะเอาไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกแล้วนะคะ ปอกเปลือกออกแล้วเราก็มาหั่นให้เป็นเส้นกันค่ะ เราก็มาซอยให้เป็นเส้นๆนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเซงคิรินะคะ นี่จะเป็นเส้นยาวเราก็ตัดครึ่งนะคะ จะได้กินง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดปวยเล้งกันนะคะปวยเล้งเนี่ยนะคะ ให้ล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ เพราะว่าตรงโคนเนี่ยนะคะ เขาจะมีขี้ดินขี้ทรายติดอยู่นะคะ ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเอามาตัดกันค่ะ ตัดประมาณสัก2 เซนนะคะปวยเล้งเนี่ยนะคะเขาก็จะมีประโยชน์มีวิตามินมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะน้าแวะทำนะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่กินได้นะคะ กินผักได้เยอะด้วยนะคะน้าแวะก็จะใช้ปลาทูน่าอย่างในน้ำมันพืชนะคะ เพราะว่าเวลาเราคลุกกับตัวผักแล้วก็ตัวแครอทไปนะคะ ก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็เด็กก็จะกินได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำมันออกด้วยนะคะ เอาส่วนน้ำมันออกนะคะ แกะปลาทูน่าออกค่ะ บีบเอาน้ำมันออกค่ะ นี่ค่ะเราก็เอาโชยุนะคะ ผสมกันให้หมดเลยค่ะ โชยุ แล้วก็น้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เพื่อที่ว่าให้น้ำตาลละลายนะคะ งาเราก็คั่วนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เวลาเขาเริ่มที่ว่าจะมีกลิ่นหอมเนี่ย เม็ดเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีออกมานะคะ ไปออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แครอทเขาเป็นเส้นอยู่แล้วนะคะ เขาจะสุกง่าย เราก็ลวกสักประมาณ1นาทีนะคะ แล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาผักปวยเล้งลงต่อเลยนะคะ ผักปวยเล้งเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เราต้มไปประมาณสัก1นาทีถึง1นาทีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะต้มนานไปเนี่ยเขาจะเละด้วย แล้วก็สารอาหารมันก็จะ หายไปหมดนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปบีบน้ำ เอาน้ำเขาออกหน่อยนะคะ ผักปวยเล้งนะคะ เราต้มเสร็จแล้วเราทิ้งสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาจะร้อนนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็มาบีบน้ำออกกันค่ะ นี่นะคะ ยิ่งบีบน้ำออกได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ไอ้ซอสเนี่ยนะคะ จะซึมเข้าไปได้ง่ายนะคะ เอาใส่รวมกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันค่ะ อันนี้น้ำที่ว่าน้าแวะใส่ไมโครเวฟเอาไว้นะคะ ก็ทิ้งให้เขาเย็นก่อน แล้วก็เอาโรยเลยค่ะ แล้วเอาทูน่าลงเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ สีสันหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ น้าแวะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน่อยนึง เพื่อที่ให้เขาไปตัดกับโชยุแล้วก็ น้ำตาลน่ะนะคะ ก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเมนูเครื่องเคียงของคนญี่ปุ่นนะคะทำได้ง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย ที่บ้านน้าแวนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูประจำนะคะ เป็นเครื่องเคียงของคนญี่ปุ่นนะคะ เด็กก็จะกินผักได้เยอะด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอางาลงเลยนะคะ เอางาโรยเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ เป็นเมนูเครื่องเคียงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะ